MEDYCELES นะคะซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาและผลิตภัณฑ์สำหรับคลินิกเสริมความงามนะคะ ได้จัดงาน Thank you Party สำหรับลูกค้าคนสำคัญ ซึ่งลูกค้านั้นก็คือเหล่าแพทย์ และเจ้าของคลินิกเสริมความงามทั่วประเทศค่ะ
MEDYCELES บริษัทผู้นำเข้ายาและผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับคลินิกเสริมความงาม จัดงานขอบคุณประจำปี MEDYCELES Night at the Museum Thank you Party for Valued Customer สองพันยี่สิบสาม ท่ามกลางแขกคนสำคัญมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ สำหรับคลินิกที่ได้รับรางวัล Diamond Customer สองพันยี่สิบสี่ คือ CLB Celebrity Clinic ยึดหลักการแพทย์และศิลปะเข้าไว้ด้วยกัน นอกจากนี้คลินิกยังได้รับมาตรฐานที่เป็นสากลมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับในหมู่แพทย์ผิวหนังและความงามชั้นนำทั่วโลกค่ะ
ส่วนตัวใช้ทั้งตัว Botox แล้วก็ฟิลเลอร์นะคะ ก็ประทับใจตรงที่ว่าคุณภาพเขา เอ่อ คุณภาพดี แล้วเวลาเรานำไปใช้ต่อเนี่ย เราไม่เคยเกิดปัญหา ทำให้การ การบอกต่อของคนไข้ด้วย แล้วก็ทีมแพทย์ของเราอะค่ะ ใช้ได้อย่างสบายใจ
ตลาดความงามในประเทศไทยมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และในอนาคตมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำด้านตลาดเสริมความงามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยราคาที่เข้าถึงง่าย สินค้าที่มีคุณภาพ รวมถึงฝีมือของแพทย์เป็นที่ยอมรับ ขณะเดียวกันการแข่งขันในตลาดก็สูงมาก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะทำให้ผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีมากขึ้น รวมถึงยกระดับคลินิกความงามและสุขภาพในไทย ให้ยิ่งเติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ